เครื่องเป็นหยังนี่
ตายแล้วครับ
มันเป็นหยังคือตาย
น้ำมันมันไหลไปหมด
อันนี้เฮ็ดหยังมันนี่
ซ่อมครับ แก้อาการครับ
แก้อาการ บอกอาการเขาได้ไหมมันเป็นเพราะหยัง
สตาร์ทติด เร่งบ่ค่อยขึ้น
อ๋อ อันนี้เฮ็ดหยังมันนี่ล้างคาบู
ครับ
ถอดกรองอากาศออกแล้ว เฮ็ดไหนต่อไปถอดคาบูเลยบ่
ถอดถ้วยกันครับ
ถอดถ้วยมันก่อนเดี๋ยวมีเศษหญ้าไปตันนะ
ครับ
นี่นี่นี่
แต่ว่าหันมากระตุกอยู่เดะ
หึ ลงปะ
ลงครับ ลงดีบ่
สงสัยมันขี้คร้านว่ะ
คือคนนะ
เออ
ผมก็เริ่มคร้านแล้ว ซ่อมดู๋หลาย
สงสัยมันคร้านว่ะคนก็คร้านเครื่องก็คร้านแล้วเนี่ย จั่งใดหมู่มาลองสตาร์ทใหม่ดู เห็นมันหาย
เปิดกรองเลยบ่
เออ แล้วยังปิด
น้ำเป็นน้ำกรอง
เออให้มันเป็นน้ำกรอง มันดูดกลับบ้าน ดึงคอยได้เดี๋ยวสายตัดขาด ยังสั่นอยู่ บ่ติดครับ บ่เทียนบอดบ่วะ มันร้อนนะมันอันนี้บ่วะ
บอกสอนว่าเที่ยงก็บ่ได้เอามา
บ่ดอกมั้ง เป็นเพราะหยัง อากาศเขาหลายโพด เปิดเครื่องเดียวเร่งได้ ดัดมันซั่น ให้มันฝืด โอเคครับ จบคลิป